สำหรับฝั่งนี้ก็จะมีมิกเซอร์มิกเซอร์ซึ่งตัวบนสุดก็จะเป็นของทาดานะครับ เป็นตัว ที ดี ศูนย์หก ซึ่งตัวนี้หน้าตาสวยๆ หก ช่อง Input Bluetooth ยู เอส บี ได้ อี คิว อีก เจ็ด band Output อี คิว สาม band แต่ละช่องนะครับ รองรับ Bluetooth ยู เอส บี สไลด์อ่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งสวยๆของทาดา ที ดี ศูนย์หก ต่อมาก็จะเป็นตัว พี เอ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น mix เล็กๆนะครับ สี่ ช่อง ใช้งานสะดวกพกพาง่ายนะ ตัวนี้อ่ารองรับบลูทูธ ยู เอส บี ไฟ phantom แยกอิสระนะ มี อี คิว สาม band มีเอฟเฟก มี aux ให้ หนึ่ง aux มีเอฟเฟกอ่าแล้วก็เป็นแบบสไลด์ fader บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกก็ เก้าสิบเก้า โปรแกรม main out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ราคาหนึ่งตัวก็ไม่แรงมาก เดี๋ยวทักแชทกันเข้ามาก็แล้วกันอ่าตัวต่อมาเป็นของ Mini Zebra Mini หกสิบ ถ้าใครที่อยากไปใช้งานกลางแจ้ง หรืองานที่ใช้อุปกรณ์หลายชิ้นอ่าช่องไมโครโฟนหลายชิ้น แนะนำรุ่นนี้เลย Zebra Mini หนึ่งหกศูนย์ รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เก้าสิบเก้า โปรแกรม อี คิว Output เจ็ด band อ่าแต่ละช่องนี่เราก็สามารถเสียบแจ็คไม่ว่าจะเป็นแจ็ค phone mono ก็เสียบลงตรงกลางเลยเป็นอ่าเพราะว่าตัวนี้เป็น combo jack เสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ และก็แจ็ค phone mono นะครับแจ็ค phone mono เป็นแบบสไลด์มี aux ให้หนึ่ง aux อ่าไม่สามารถปล่อยเอฟเฟกไป aux ได้สำหรับรุ่นนี้ ถัดมาก็จะเป็นของ Soundbest นะครับ Soundbest รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดีเลย เอ็ม จี พี แปด เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ แปดช่อง Input อ่าแต่ละช่องนี้ก็จะมี gain มี อี คิว สาม band มี aux ให้หนึ่ง aux เอฟเฟก สิบ สิบเท่าไหร่นี่สิบหกโปรแกรมอ่าสำหรับช่อง Bluetooth ยู เอส บี นี่ก็มี อี คิว ปรับให้ด้วยแยกอิสระออกมาเลยเป็น fader แยกฝั่งขวามือ Main Out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ รุ่นนี้ของ Soundbest ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวซีรีส์มินิหนึ่งสองศูนย์ก็ สิบสอง ช่อง ตัวนี้เป็นมินิแปดสิบก็ แปด ช่องอ่าลูกอ่าลูกเล่นเหมือนกัน การปรับใช้งานเหมือนกัน สอง รุ่นนี้ แต่ราคาก็จะต่างกันนะสำหรับช่องไมค์ก็คนละอย่างนะครับ อันนี้ก็ สิบสอง ช่อง อันนี้ก็ แปด ช่อง ฟังก์ชันอื่นเหมือนกัน เดะนะต่างกันที่ช่องไมค์ด้านล่างก็จะเป็นพวกเอ่อ PreSonus Studio Live อ่า PreSonus ก็มี อาร์ เอ แปด รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เสียงดีมาก ใช้งานในห้องสตูดิโอหรืองานกลางแจ้งได้ ถัดมาก็จะเป็นของ Verigo ตัวนี้สินค้าน่าจะยังไม่มีเข้ามาอีก ก็จะเหลือตัวโชว์ สอง ตัว ถ้าใครตามหารุ่นนี้ก็สั่งซื้อได้ รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟก เก้าสิบเก้า โปรแกรม หก ช่อง Input เป็น Combo Jack อ่า อี คิว อีก เจ็ด band Output อ่าสำหรับในชุดตู้ rack นี้มีแค่นี้สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นตระกูล Zebra เหมือนกันจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ตัวนี้ก็จะเป็น Combo Jack ทั้ง หก Input มี อี คิว สาม band มี Aux Monitor ให้ หนึ่ง Aux อี คิว เจ็ด band Output รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟก สิบหก โปรแกรม Main Out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ สไลด์นี่เป็นแบบ fader อ่า fader สไลด์อย่างนี้เลย สวยๆ ใครสนใจรุ่นนี้ก็สั่งซื้อได้ ถัดไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ แปด ช่อง อ่าตัวซีรีส์เดียวกันนะสองรุ่นนี้แตกต่างกันที่ช่องนะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้เป็นตัว ซี เอ็กซ์ แปดสิบ สวยๆอย่างนี้ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นของ Soundbase ตัว เอ็ม จี พี สิบสอง ตัวนี้ก็ สิบสอง ช่องนะครับ Soundbase ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็สั่งได้ ตัวต่อมาเป็นตัวเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยของค่าย เอ็น ที เอส เป็นตัว Top สิบสอง ก็คือ สิบสอง ช่อง ตัวนี้ก็สามารถจ่ายไฟ phantom สูงสุดได้ แปด ช่อง Input เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็มี jack phone รองรับ อี คิว สาม band aux monitor สอง aux จุดเด่นของตัวนี้เลยผมชอบก็คือมันสามารถปล่อยเอฟเฟกต์ออก aux monitor ได้ด้วย ข้อดีเลยตัวนี้ ถ้าใครอยากได้เสียงเอฟเฟกต์เพราะๆหวานๆนี่ไปออกมอนิเตอร์ด้วยก็ แนะนำเป็นมิกเซอร์รุ่นนี้เลยนะครับ เป็นตัว Top สิบสอง ของ เอ็น ที เอส สไลด์เป็นแบบ fader อี คิว สอง ชั้น เก้า band ให้ใช้งานแบบจุใจ ด้านล่างก็จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นี่จะเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ สิบหก ก็ สิบหก ช่อง ดี เอ็กซ์ สิบสอง ก็ สิบสอง ช่องนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธ ยู เอส บี นะมีคอมเพรสเซอร์ช่องไมค์ให้ด้วย สี่ ช่องสำหรับตัวใหญ่ก็จะมีทั้งหมดก็ หก ช่อง ถ้าเป็นรุ่น สิบหก มีปุ่ม gain low cut อี คิว มี อี คิว sweep ให้ด้วย aux monitor สอง aux อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์มีฝากกรุ๊ปได้ด้วย ใครสนใจตัวนี้ก็สั่งได้นะครับ ตัว Pro Eurotech ดี เอ็กซ์ สิบหก ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ดี เอ็กซ์ สิบสอง ก็เหมือนกันเลยกับตัว สิบหก ต่างกันแค่ช่อง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว สิบสอง ก็จะมี aux แค่หนึ่ง aux อี คิว ก็จะมีแค่สาม band ไม่มีสี่เหมือนตัวตัวใหญ่คอมเพรสเซอร์มีสี่ช่อง กรุ๊ปมีหนึ่งกรุ๊ปมีกรุ๊ปหนึ่งกับสองนะครับสองกรุ๊ปอ่ะโอเคเอฟเฟกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวซีรีส์เดิมๆเก่าๆนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาก็จะมีของ MyNPE ตัว แอล เอ็ม หกศูนย์หนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะเก่าแล้วครับหลายปีแล้วตัวนี้ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะต่อมาฝั่งนี้ก็จะเป็นของ พี วี ไอของ Hokotone Hokotone รุ่น พี วี หนึ่งหก อ่าตัวนี้ก็ สิบหก ช่อง อันนี้ก็เป็นซีรีส์เก่าๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะนานแล้ว P อ่า พี วี หนึ่งหก ถัดมาด้านบนก็จะเป็นของ Microtech เป็นรุ่นอ่า เอ เอ็ม คิว หก ตัวนี้ก็ หก ช่อง Input เป็น Combo Jack มีปุ่ม Gain อี คิว สาม band Effect อี คิว เจ็ด band Output มี Effect ทั้งหมดก็กี่โปรแกรมนี่ เก้าสิบเก้า อ่า เก้าสิบเก้า เป็นอ่าบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีมาก ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Pro Eurotech อ่า Pro Eurotech ก็จะเป็นรุ่น Mini หก ดี เอส พี หก ช่อง Input อ่าระบบตัวนี้เป็น Echo ทั้งหมดนะ สิบหก โปรแกรม รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ด้วยเป็น mix ของค่าย Pro Eurotech อีกหนึ่งรุ่น ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นของ เอ็น ที เอส ตัว Top สิบ ตัวนี้ก็ สิบ ช่องก็จะเหมือนกันกับตัว Top สิบสอง แล้วก็มี สิบสอง ช่องฟังก์ชันเหมือนกันเลยอ่ามี อี คิว สอง ชั้น บลูทูธ ยู เอส บี Effect ยี่สิบสี่ โปรแกรม มี Audio Interface นะครับ Phantom แยกอิสระถึง หนึ่งถึงหก aux สอง aux ปล่อย Effect ไป aux Monitor ได้ด้วยรุ่นนี้ โอเคครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่น คิว ยู หนึ่งหก เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเป็นของ Pro Eurotech เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ อี คิว สี่ band อ่า แล้วก็ Effect เนี่ยก็ ยี่สิบสี่ โปรแกรม มี อี คิว Output ให้ด้วย อ่ามีกรุ๊ปให้อีก สี่กรุ๊ปนะครับอ่าสี่กรุ๊ป บลูทูธ ยู เอส บี ได้ Digital Effect ไฟเลเวลตัวนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งสวยๆนะครับ คิว ยู หนึ่งหก เอฟ เอ็กซ์ ดีไซน์ออกแบบเหมือนมือดิจิตอลเลยนะครับ โอเคครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวซีรีส์อ่า คิว ยู ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะเป็น คิว ยู สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ ก็จำนวนช่องจะต่างกันนะครับสำหรับตัว ของ Pro Eurotech รุ่นนี้จะมี สาม รุ่นนะ จะมีตัว สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ สิบหก เอฟ เอ็กซ์ ใครสนใจตัวไหนก็สั่งได้นะ ด้านล่างก็จะเป็นของค่าย K-Power ตัว เอ็ม จี หนึ่งสอง เอ็กซ์ ยู ตัวนี้ก็ มีคอมเพรสเซอร์ให้ด้วย อ่านะครับ มีเอฟเฟกสามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้ด้วย หน้าตาก็จะคุ้นๆนะครับ กับแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง <laughs> หน้าตาคล้ายกันแต่เป็นค่ายของ K-Power นะ ตัวที่ใครสนใจก็เสียงดีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านฮิปโปนะ ตัวนี้เป็น combo jack นี่สี่ช่องแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ jack phone mono ช่องอ่า เสียบเปิดเพลงได้ตรงนี้ มีกรุ๊ปให้สองกรุ๊ปนะครับหนึ่งสองนี่โอเค ตัดมาก็จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech จะเป็นรุ่น วี เอ็กซ์ หนึ่งสอง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ดีไซน์ที่สวยนะครับ ปุ่มนี่ดีไซน์สวยมาก ตัวนี้ก็รองรับเอฟเฟกต์ทั้งหมดก็ ยี่สิบสี่ โปรแกรม รองรับบลูทูธ ยู เอส บี มีคอมเพรสเซอร์ให้ด้วย สี่ ช่องนะครับ อี คิว อีก สาม band มีมอนิเตอร์ให้อีกหนึ่งอ่ามีมอนิเตอร์ให้สอง aux นี่ครับ มี หนึ่ง แล้วก็มี สอง ตัวนี้ก็จะใช้ร่วมกับเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้เอฟเฟกต์ก็ใช้เป็น aux ได้ สไลด์นะครับ เป็นแบบสไลด์ มีปุ่มกดฝากสเตอร์ แล้วก็กรุ๊ปหนึ่งสองด้วย ปุ่ม pad ลดทอนสัญญาณ ปุ่มอ่าปุ่ม low cut ก็มีนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจก็สั่งได้นะ main out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เล็กๆไม่ว่าจะเป็นแฟนซีตัวนี้เป็นรุ่นตัวขายดีเลยแฟนซีแปดก็ แปดช่องนะครับ จะมี ช่อง phone อ่าช่อง combo jack นี่ทั้งหมดก็ หก ช่อง เจ็ด แปด นี่ก็จะเป็นช่องสเตอร์ อาร์ ซี เอ ขาวแดง แล้วก็มีสวิตช์ให้เราเลือกนี่อ่าฝาก บลูทูธหรือแฟลชไดรฟ์นี่ฝากปรับไว้ที่ช่อง เจ็ด แปด ด้วยนะ main out เป็นแบบ phone เล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้ อี คิว อีก เจ็ด band output อ่าตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แรงมาก ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวทาดาแฟนซีสี่อ่านะครับ ก็จะมีช่องไมค์สองช่อง ช่องสามสี่นี่ก็จะเป็นช่องสเตอร์นะครับ อาร์ ซี เอ เอฟเฟกต์เพราะๆหวานๆนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้เล็กๆนี่พกพาสะดวกครับมิกเซอร์ อ่าถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Mackie Pro เอฟ เอ็กซ์ สี่ วี ทู นะครับ ถ้าใครกำลังตามหาอยู่ก็ สั่งได้นะ ตัวนี้ก็มีอยู่ ครับผม ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นของค่าย เอ็น ที เอส เอส เอ็ม เค หก ก็ หก ช่องนะครับ จะมี combo jack สี่ ช่องนะ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น ช่องสเตอร์นะครับ ไว้สำหรับเล่น ยู เอส บี ได้ แล้วก็เปิดเพลงเป็นแบบ jack phone ทั้งหมดก็ หก ช่องเป็นรุ่น เอส เอ็ม เค ตัวนี้ Effect เก้าสิบเก้า โปรแกรม รองรับบลูทูธ ยู เอส บี หรือว่า main แบบอ่า main out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้งานเป็นแบบอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยง ตัวนี้ก็เหมือนกันกับสองกับตัวนี้เหมือนกันตัว เอส เอ็ม เค หก อันนี้ก็เป็น เอส เอ็ม เค แปด ต่างกันแค่ช่องนะสองรุ่นนี้ ครับสนใจตัวไหนก็สั่งได้นะ ถัดมาตัวเล็กๆนี่ของทาดาทาดาตัวนี้ก็ใช้ไฟเลี้ยงแค่ห้าโวลต์เอาไปใช้หน้ารถยนต์เปิดเพลงอย่างนี้ได้ หรือฟังเพลงชิวๆอยู่บ้านอย่างนี้ยังได้เลยใช้ไฟเลี้ยงแค่ห้าโวลต์ อ่ามีสองช่องนะครับ เป็น combo jack สองช่องไมค์ อ่าแล้วก็มีอีก สาม สี่นี่จะเป็นช่องเสียบ jack phone เปิดเพลงอ่าตัวนี้จะมีสวิตช์ให้เราเลือกระหว่างบลูทูธแล้วก็ช่องสเตอร์ตรงนี้ด้วย เล่นแฟลชไดรฟ์มี Echo ให้สำหรับ mix ตัวเล็กๆ มี Echo ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ main out เป็นแบบ jack phone ครับใครสนใจราคาตัวหนึ่งอ่ะ ประมาณพันนี่แหละ <laughs> ประมาณพัน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นของ Modify ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสอง เอฟ ยู ตัวนี้น่าจะนานแล้วนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาอยู่ก็ สั่งซื้อได้ครับผม สั่งซื้อได้ตัวนี้ หรือใครอยากลองเข้ามาชมมาลอง ทดสอบดูว่ามันโอเคไหมก็เข้ามาชมมาฟังได้ ตัวนี้ก็นานแล้วนะครับ ไม่น่าจะมี สินค้าผลิตอีกแล้ว ก็เป็นค้างสต็อกอยู่หนึ่งตัว ใครสนใจก็สั่งได้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆครับ Proyotech เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ Proyotech ซี เอฟ สองศูนย์หกสาม ตัวนี้ก็จะเป็น mix เก่า ตัวนี้ก็จะเป็นของอะไรนี่ Avina เอ็ม จี แปด เอ็ม พี สาม นานๆแล้วพวกนี้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น mix เล็กครับ ไม่ว่าจะเป็นของ MyNPE เอส อี หกสอง อาร์ ตัวนี้ก็พกพาสะดวกนะ ตัวนี้ก็สี่ช่อง ไฟ สี่สิบแปด แยกอิสระให้ด้วย อ่า ตัวนี้เล็กๆ อี คิว สอง band ย่าน High กับย่าน Low Effect Pan แล้วก็ปุ่ม master เร่งเสียง ระบบเป็น Echo รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ เล็กๆสวยๆตัวต่อมาก็จะเป็นของ Pro Eurotech นะ ตัว ไอ แปดศูนย์สอง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ แปดช่องเล่นบลูทูธได้ ไอเล่นแฟลชไดรฟ์ได้นะ น่าจะไม่มีบลูทูธนะ รุ่นนี้จะเป็นตัวซีรีส์เก่า อี คิว เจ็ด band output ใครสนใจตัวนี้สั่งได้ สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นของ Proplus คิว สี่ Mixer สองช่อง สองช่องมีย่านความถี่ก็แค่ปรับ High กับ Low Effect เป็น Echo อี คิว เจ็ด band output เล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้รุ่นนี้ อ่าตัวนี้เป็น mix เล็กนะ อ่าไม่ใหญ่นะครับ พกพาสะดวก ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นรุ่นซีรีส์ที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็น K Power แล้วก็ของ Tada K Power ก็จะเป็นรุ่น K เค สี่ ดี เอส พี ตัวนี้ก็จะมีสองช่อง Input เป็นแบบ Combo Jack แล้วก็อีกช่องก็จะเป็นสาม สี่ อ่าสาม สี่จะเป็นช่อง jack phone นะครับ เป็นช่องสเตอร์ มี อี คิว แค่สอง band อันนี้ช่องไมค์ก็จะมีจ่ายไฟ phantom แยกอิสระให้มีปุ่ม pad แล้วก็ high pass ปุ่ม gain อี คิว สาม band effect อ่าปุ่ม volume main แต่ละช่อง output เป็นแบบสไลด์ output เป็นแบบสไลด์ ส่วนเอฟเฟกนี่ให้มาเยอะนะครับ เก้าสิบเก้า โปรแกรม mix เล็กๆ ให้เอฟเฟกมาเยอะมากตัวนี้รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์ตัวนี้ สำหรับตัวต่อมา mix เล็กอีกหนึ่งตัว สองช่อง combo jack แยกไฟ phantom อิสระได้ด้วย มีช่อง สาม สี่ นี่ก็จะเป็นช่องสเตอริโอ อ่ารองรับบลูทูธ ยู เอส บี main out เป็นแบบสไลด์ output เป็นแบบ jack phone อ่า บลูทูธอ่าเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้า โปรแกรมเหมือนกัน mix เล็กๆไฟเลี้ยง สิบสอง ใช้ในรถยนต์นี่เจ็บยำเลยเล็กๆ พวกนี้นะ ตัวต่อมาเป็นของ Tada Expo เอ็ม เอ็ม หก ดี ตัวนี้ก็ อ่าเป็น mix เล็กอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สี่ ช่อง Input เป็น Combo Jack มีไฟ สิบแปด โวลต์เลี้ยง แต่ละช่องแยกอิสระ มีปุ่ม gain อี คิว สาม band aux หนึ่ง aux แล้วก็รวมทั้งเอฟเฟกด้วยใช้เป็น aux ก็ได้หรือเอฟเฟกก็ได้ตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลบอกสถานะการใช้งานของเอฟเฟกแล้วก็บลูทูธตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมเอฟเฟกเก้าสิบเก้า โปรแกรม อ่า โอเคครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับตัว เอ็ม เอ็ม หก ดี แต่ตัวนี้ก็จะลดแค่ช่องไมค์ลงมา ให้มันเหลือแค่ สอง ช่องไมค์ combo jack แล้วก็เป็นช่องสเตอร์สาม สี่ main out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันเดะกับตัว เอ็ม เอ็ม หก ดี ฟังก์ชันต่างๆ อ่ะโอเคครับ ด้านล่างก็จะเป็นของ Pro Eurotech ตัว Mix จี สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ แปด ช่องนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สวยๆ combo jack ไฟ phantom แยกอิสระให้ด้วย อี คิว อีก สาม band มี aux ให้ หนึ่ง aux เอฟเฟกอันนี้ก็เป็น pan balance ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็น volume เพิ่มเสียง เอฟเฟกเก้าสิบเก้า โปรแกรมเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกเก้าสิบเก้า โปรแกรม อี คิว ก็ เจ็ด band output รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เหมือนกัน สนใจตัวนี้ก็สั่งได้ เป็นแบนไม่ใหญ่มาก อันนี้ของ Phonics นะครับ อันนี้ก็ mix เก่าครับ นานแล้ว อ่า ตัวนี้นานแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Anto แซด เอ็ม เอ็กซ์ ร้อยนะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ สนใจสั่งซื้อได้ สองช่องไมค์ สามสี่นี่เป็นช่อง jack phone สเตอร์ อ่าเดี๋ยวเปิดเพลง อันนี้ก็ใช้งานไมค์เอฟเฟกก็มีให้ตัวนี้ตัวเล็กๆเอฟเฟกไม่ว่าจะเป็น hall room reverb อย่างนี้ได้ ด้านล่างก็จะเป็นมิกเซอร์ของ Pro Eurotech อ่ารุ่นซีรีส์เก่าๆนะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัวมิกเซอร์เหมือนกันของ Pro Eurotech รุ่น ไอ แปดศูนย์สอง เอฟ เอ็กซ์ อ่าใครที่กำลังตามหาสั่งได้ ฝั่งนี้ ก็จะมีของ MyNPE ที หก สี่ช่อง Input Combo Jack ห้าหกนี่เป็น jack phone หรือ อาร์ ซี เอ ก็ได้ รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะตัวนี้ อ่า mix เล็กตัวนี้ก็ของ MyNPE เหมือนกันเป็นตัว เอ็ม ยู หก บี ที อ่าใครที่กำลังมองหา mix เล็กๆ ไว้ใช้งานช่องไมค์ไม่เยอะนี่ก็สี่ช่องเนาะตัวนี้ มีปุ่ม gain ปุ่ม อี คิว สอง band ย่าน high แล้วก็ย่าน low เอฟเฟกก็คือเป็น Echo mix ตัวนี้เป็น Echo ทั้งหมด ไฟเลี้ยงนี่ก็ ห้า โวลต์นะ ตัวนี้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ใครที่กำลังตามหา mix เล็กๆไปใช้งานพกพาสะดวกแนะนำเลยรุ่นนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ MyNPE ซี เอ็กซ์ สี่สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้ก็จะน่าจะเหลือเฉพาะตัวโชว์นะ โอเคครับ ด้านล่างก็จะมี ตัวนี้น่าจะซ้ำกัน ไอ แปดศูนย์สอง ซ้ำกันละ อันนี้ก็จะซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นของ Studio Light เอ อาร์ แปด ยู เอส บี อ่า ตัวนี้ก็ใครสนใจก็สั่งได้ของ PreSonus ด้านล่างก็จะมี Anto Anto นี้ก็ซ้ำ แซด เอ็ม เอ็กซ์ ร้อย อันนี้เป็นของ Topo นี่ Topo อ่า Topo ก็จะเป็นตัว เอ็ม เอ็กซ์ หก เอฟ เอ็กซ์ วี ทู สวยๆตัวนี้ เก้าสิบเก้า โปรแกรม ดี เอส พี ตัวนี้ไม่มีบลูทูธ ยู เอส บี ถัดมาก็จะเป็นของ MyNPE นะครับ ตัว ที หก ทำกัน ด้านล่างก็จะเป็นรุ่นซีรีส์เก่าๆนะ คนของ Hocotone สองรุ่นนี้ก็จะเป็น Hocotone ตัว เจ เอ็ม อี แปดสอง เอ ยู เอส บี อ่าตัวนี้ก็เล่น ยู เอส บี ได้เก่าๆนะ ตัวนี้ราคาก็เครื่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน อันนี้ก็จะเป็นของ MyNPE เอ็ม หก เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นซีรีส์ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะ แต่ตอนนี้สินค้าน่าจะยังขาดตลาดอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของมิกเซอร์ที่อยู่ในโซนตรงนี้สำหรับในตู้กระจกก็จะมีเป็นของ Yamaha นี่เลย Yamaha ของแท้นะครับ <laughs> ของแท้นะครับ Yamaha อ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม จี ยี่สิบ เอ็กซ์ ยู เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวเล็กกว่านี้ก็ยังมีแต่สินค้ายังไม่เข้ามา ถ้าใครสนใจตัว Yamaha ตัวเล็ก ก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้ว่าสนใจเป็นตัวไหนสำหรับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของ Soundcraft Soundcraft Nano อ่า Soundcraft Nano พวก Signature อย่างนี้ ใครที่กำลังตามหา หรือสนใจก็สอบถามกันเข้ามาที่ร้านได้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของ Soundcraft ตัวนี้ก็เล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้อ่าตัวใหม่ Soundcraft Nano ต่างกันแค่ช่องนะครับ ตัวนี้ Nano สิบสอง บี ที อันนี้เป็น Nano แปด บี ที ครับผม ด้านล่างก็จะเป็นของ PreSonus Studio Live เอ อาร์ หนึ่งหก ยู เอส บี ตัวนี้ก็ หกสิบหก ช่องด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเล็กครับผม ก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวก mix ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Midas หรือ Behringer ก็ยังมีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นของ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack ครับผม เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด เอ็กซ์ แอร์ สิบหก อันนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ หนึ่งสอง เอ็ม อาร์ หนึ่งแปด อันนี้ก็จะเป็นของ Allen and Heath Allen ก็มีอยู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของ Marani อ่า เอ็ม สิบหก Marani เอ็ม สิบหก มิกดิจิตอลอันนี้ก็จะเป็นของ Soundcraft อ่า Soundcraft รุ่น คิว ยู ยู เอ้ยรุ่น ยู ไอ ยู ไอ หนึ่งหก นะครับ Soundcraft ยู ไอ หนึ่งหก ข้างในก็จะเป็นของ Sound King ยู ไอ หนึ่งหก ก็มีถ้าใครสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้หรือสอบถามได้หรือท่านไหนที่กำลังตามหา mix เออนี่ไงอีกตัวหนึ่ง Anto นะครับ Anto ตอนนี้ทางร้านฮิปโปเราก็มีอยู่ก็จะเป็น Anto Light หนึ่งสองศูนย์สองอ่า Anto Light แปดศูนย์สองก็มีอยู่ แล้วก็ตัวหนึ่งหกศูนย์สี่ก็ยังมีนะครับอ่ายังมีเยอะอยู่ถ้าใครสนใจสั่งได้นี่หนึ่งหกศูนย์สี่ของ Anto Light นะโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ